ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทย ของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันที่สิบหกเนาะพี่น้อง สิบหกธันวาคมสองห้าหกแปด ครับเลขรัฐบาลไทยเฮาออกพี่น้อง เจ็ดหกสาม แปดเก้าห้า ครับเลขล่างก็ออกห้าสองเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาหลุดแต่พี่น้องเด้อแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นสองตัวนี่บ่หลุดนะครับ เสียดายแต่จับคู่บ่ถูกเนาะพี่น้อง ครับเพิ่นเน้น เน้นบนพร้อมเด้พี่น้อง นี่นะครับ วันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกแปด รัฐบาลไทยเซียนหนองคาย บนล่างวิ่ง หกกับเก้าเน้นที่หกพี่น้องมาเก้า จับคู่หลุดพี่น้องหนึ่งเก้าสองเก้าเจ็ดเก้า ออกเก้าห้าเนาะพี่น้อง เอาอย่างหน่อยก็เลขวิ่งเพิ่นก็เก่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขจับคู่หลุด นะครับ เอางวดนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ รัฐบาลไทยเซียนหนองคายนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ครับ สรุปได้เป็นวันที่สองบ่พี่น้อง ครับก็มีบางคนก็ว่าวันที่สามสิบธันวาบางคนก็ว่าวันที่สอง มกรา เอาเป็นว่าวันที่สองเนาะพี่น้องเนาะ สองมกราคม ครับ รัฐบาลไทย ครับเซียนหนองคายนะครับ บนล่าง ครับบนล่างวิ่งพี่น้อง สามกับสี่ สามกับสี่เน้นที่สามพี่น้อง งวดที่ผ่านมาตัวเน้นบ่ถูกเด้อพี่น้องเด้อ ครับงวดนี้หลักสี่ก็เบิ่งเบิ่งไว้นำเนาะพี่น้อง ครับส่วนจับคู่ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง สามหนึ่ง สามห้า สามแปดนะครับ สี่ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่แปดนะครับ ครับเพิ่นเน้นหลักสามพี่น้องเน้นที่สาม สามหนึ่ง สามแปดนะครับ ครับหลักสี่เน้นที่สี่ห้า ครับ เอาสี่หนึ่งสี่ห้าสี่แปดได้พี่น้อง ครับเลขสามตัว ศูนย์สามหนึ่ง หกสี่ห้านะครับ เอาสองหางหนึ่งพี่น้องเนาะเลขสามตัว อ่าคอยเข้าคอยให้ปังเด้องวดนี้เซียนหนองคาย เนาะครับเนาะ ครับสองมกราคมสองห้าหกเก้ารัฐบาลไทยเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งลูด สามกับสี่เน้นที่สาม ครับสามหนึ่งสามห้าสามแปด สี่หนึ่งสี่ห้าสี่แปด ครับเพิ่นเน้นให้ก็ตามนั่นแหละพี่น้องสามหนึ่งสามห้ากับสี่ห้า ครับเลขสามตัวกับศูนย์สามหนึ่งหกสี่ห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ที่ให้แนวทาง รัฐบาลไทยพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาจะลืมได้พี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม